วอลเลย์บอลชายหาด FIVB World Beach Pro Tour Future สงขลาครับที่ชายหาดสมิลารอบ 12 ทีมสุดท้าย เริ่มจากประเภททีมชายบรรลือนาคประคองกับดุลวินิตแก้วใสตบชนะลอเรนซ์มอมเมและริเชลทิลโลจากเยอรมนีไป 2-1 เซต ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับไปพบอาร์เธอร์คาเนสครับและเคียแรนดูอัลคู่จากฝรั่งเศส ซึ่งคู่หนุ่มไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบชนะไป 2 เซตรวดผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ขณะที่ทีมหญิงรอบ 12 ทีมครับคู่ของไทยพบกันเองอันอันสมิตาศรีมรงนามกับนิวเดย์สลินดามุงคลครับตบชนะวรณัชยาพรกับ ทางด้านชลันรัตน์วดีครับไป 2-1 เซต ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมไปพบพอลลี่กับแมคโดนัลล์จากออสเตรเลีย ซึ่งคู่สาวไทยช่วยกันสู้เต็มที่ครับจนพลิกชนะไป 2-1 เซตผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อีก1ทีม โดยทั้งคู่เผยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมาจากลูกเสิร์ฟที่ได้ในช่วงแต้มสำคัญครับ ซึ่งรอบตัดเชือกต้องพยายามทำเกมรุกให้เฉียบขาดกว่านี้เพื่อทะลุเข้าสู่รอบชิงแชมป์ให้ได้ครับ เนี่ยนะครับเล่นที่ชายหาดสมิลา เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องการไปนะครับ
เกมนี้ก็เราก็ได้การปรับเปลี่ยนการเล่นหน่อยครับ เพราะว่า เราทำให้ช้าขึ้นทำให้ชัวร์ขึ้นครับ เราเรียนรู้มาจากเกมเมื่อเช้าที่เราผิดพลาดกันเยอะครับ ก็เลยทำให้เกมดูดีขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
ก็คือจุดเปลี่ยนก็คือวันนี้เราทั้งสองคนนะครับบล็อกทำการบล็อกได้ดีครับ แล้วก็
รอบรองเรามองเห็นอะไรยังไงบ้าง
รอบรองก็เราก็ต้องไปดูว่าเราจะเจอใครระหว่างโปแลนด์กับออสเตรียครับ เราก็ต้องไปวางแผนว่าจะทำยังไงต่อครับ
สำหรับรอบตัดเชือกครับประเภททีมชายบรรลือหน้าประคองกับดูมินิตแก้วใสจะพบอเล็กซานเดอร์ฮูเบอร์และโรบินเซเดอร์จากออสเตรียในวันนี้เวลา 9 นาฬิกาครับ ส่วนผู้หญิงครับสมิตากับสลินดาพบคู่2พี่น้อง อาเลนาชาคอนและมอร์แกนชาคอนจากสหรัฐอเมริกาในวันนี้เวลา 10 นาฬิกาครับ